يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ألا وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัดดุรูซุลมุฮิมมะฮ์ลิอามะติลอุมมะห์ ใน วันนี้ กลับมาพบกับพี่น้องเช่นเคย บทเรียนที่เราได้ อธิบาย ในตอนที่แล้วเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของการอีหม่านต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ การอีหม่านต่อบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ย เราอีหม่าน ที่ ชื่อของมาลาอิกะฮ์ เราอีหม่านที่จำนวนของมาลาอิกะฮ์ เราอีหม่านที่คุณลักษณะของมาลาอิกะฮ์ และเราอีหม่านในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายของมาลาอิกะฮ์ ว่าทั้งหมด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราไว้แบบไหน เราก็อีหม่านแบบนั้น รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเราแบบไหน เราก็อีหม่านแบบนั้น โดยที่ไม่มีคำถามใดๆเพิ่มเติม และไม่มีการมโนภาพใดๆเพิ่มเติม ทำไมผมถึงบอกกับพี่น้องแบบนี้ เพราะว่าถ้าหากว่าพี่น้อง เกิดข้อสงสัยแล้วก็ถาม ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนั้นหรือมโนภาพว่าคุณลักษณะของมาลาอิกะฮ์ ที่ เป็นแบบนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้มันจะต้องสีนี้มันจะต้อง รูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้ เราก็จะถูกตั้งข้อหาว่า เราคิด พูดมโนภาพไปเองโดยที่เราไม่รู้ การพูดในสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ย มันเป็นอันตราย การพูดในสิ่งที่เราไม่มีหลักฐานมารองรับเนี่ย เวลาเราไปพูดกับใครก็ไม่มีใครให้เขาเชื่อเรา เพราะฉะนั้น เราจะไม่พูดในสิ่งที่เราไม่รู้ รู้ เราก็บอกว่ารู้ ไม่รู้เราก็บอกว่าไม่รู้ไม่มีหลักฐานยืนยันไม่เคยพบหลักฐานในหะดีษ อิสลาม จะต้องใช้หลักแบบนี้ครับ เพราะถ้าหากว่าเราไปบอกไปพูดในสิ่งที่เราไม่รู้ไม่มีหลักฐานรองรับ อัลลอฮ์ไม่ได้ตรัส บอกไว้รอซูลไม่ได้ทำไว้เป็นแบบอย่างไม่ได้พูดไม่มีในซุนนะห์ และเราไปพูดน่ะ นั่นคือสิ่งที่เป็นอันตรายมันจะย้อนกลับมาทำลายตัวเรา เพราะเราไปพูดในสิ่งที่เราไม่รู้ เราไปใส่ร้าย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งที่ท่านรอซูลไม่ได้พูด การพูดในสิ่งที่ท่านรอซูลไม่ได้พูดคือการใส่ร้าย คือการ บอกว่ารอซูลนำสิ่งที่เป็นศาสนามาบอกเราไม่หมด อันตรายครับ โกหกใส่รอซูล และยังโกหก ใส่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีก มันเชื่อมโยงกันไปหมด เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดในสิ่งที่เราไม่รู้ไม่มีอยู่ในกุรอานไม่มีในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่คือเรื่องของการอีหม่านต่อมลาอิกะฮ์ เราอธิบายไปแล้วว่าอีหม่านต่อมลาอิกะฮ์เราอีหม่านในคุณลักษณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้ในกุรอาน เราจะไม่บอกนอกเหนือจากนั้น เพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งจากคุณลักษณะของมลาอิกะฮ์ ที่มีบันทึกอยู่ใน กุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คืออายะห์กุรอานครับ คือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ได้บอกถึงคุณลักษณะ และเราก็เชื่อ และเราก็อีหม่านตามนั้น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ บอกถึงคุณลักษณะของมลาอิกะฮ์ อันนะฮูกอละท่านรอซูลบอกแบบนี้ครับ อาซินาลี อันอุฮัดดิซะ อันมะละกินมินมะลาอิกะติลลาฮิ ฉันได้รับการอนุญาต ให้พูด ถึงลักษณะของมลาอิกะฮ์ ที่เป็นมลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พูดแบบไหน พูด ถึงคุณลักษณะของมลาอิกะฮ์ มินฮะมะละติลอาร์ช มลาอิกะฮ์ที่แบกบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รอซูลบอกกับเราหะดีษนี้หะดีษซอฮีฮ์ บอกถึงคุณลักษณะของมลาอิกะฮ์ที่แบก บัลลังก์ของ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนามาบัยนะ ชะฮมะติอุซุนิฮิ อิลาอาติกิฮิ มาซีรอตุซับอะมิอะ อาม นี่คือตัวบทหะดีษนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเราว่าคุณลักษณะของมลาอิกะฮ์ที่แบกบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ แบกอารัชของพระองค์อยู่เนี่ย ลักษณะของมลาอิกะฮ์ก็คือ ระหว่าง ติ่งหูของ มลาอิกะฮ์ ติ่งหูของมลาอิกะฮ์นะ กับบ่าของมลาอิกะฮ์ ระยะทางของมันเท่ากับระยะทางของการเดินทาง700ปี หะดีษบทนี้อัครยะฮูอบูดาวูดอันจาบิรบินอับดุลลาห์ วะซอฮะฮูอัลบานีฟีซอฮีฮิฮิ พี่น้องไปตรวจสอบได้ ลักษณะของมลาอิกะฮ์ที่มี ติ่งหูชะฮมะตุลอุซุนัยน์เนี่ย ติ่งหู จนถึงบ่า นะครับ จนถึงบ่าระยะทาง เท่ากับ700ปีแห่งการเดินทาง มาซีรอตุ ซะบะมีอะอาม วะฮาซาฟีฮิอิสบาตุลอาติก หลักฐานนี้บ่งชี้ถึงอะไรบ้างครับ บ่งชี้ถึงมาลาอิกะฮ์มีบ่า มาลาอิกะฮ์ มีหู มาลาอิกะฮ์มีติ่งหูคือเนื้อ ของหูเนี่ยเนื้อที่นิ่มๆเนี่ยครับเรียกว่าติ่งหูเนี่ย ลักษณะของ ความยิ่งใหญ่ ของผู้สร้าง ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาลาอิกะฮ์ ในลักษณะแบบนี้ได้แสดงว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงยิ่งใหญ่ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างได้ ระยะของติ่งหู และบ่าของมาลาอิกะฮ์เท่ากับระยะของการบินของนก โดยใช้ระยะเวลา70 ปี ความไกลของการเดินทางนะ พี่น้องครับ แค่ผมเดินทางจากบ้าน มาที่สถานีเนี่ย ประมาณสัก10 กิโล ถ้าขับรถก็ครึ่งชั่วโมง ถ้าเดินเนี่ยก็อาจจะใช้เวลายืดออกไปอีก มันไกลครับ นี่แค่เป็นชั่วโมงนะครับ ยังไม่ถึง700 ปีเลย700 ปีแห่งการเดินทางพี่น้องว่ามันจะกี่ชั่วโมง เราเดินทางจากเหนือ ไปใต้ นะครับระยะทาง 2,000 กิโลเนี่ย ใช้เวลาการเดินทางประมาณ2 วัน นะครับ มีพักบ้างอะไรบ้าง ระยะเวลา2 วัน กับ 2,000 กิโล แต่นี่ระยะ ทางไม่รู้เท่าไหร่แต่ใช้เวลา700 ปี700 ปี ระหว่าง ติ่งหูของมาลาอิกะฮ์กับบ่าของมาลาอิกะฮ์ ใช้ระยะเวลาเดินทางเนี่ย700 ปีพี่น้อง ลองใช้มือของพี่น้องจับติ่งหูแล้วก็จับบ่าของพี่น้องดูว่า ไอ้ติ่งหูกับบ่าเนี่ย มันมี ระยะ กี่เซนติเมตร ไม่กี่เซนเอง10 เซน15 เซนประมาณนี้แหละ และการใช้มือ จากติ่งหูมาที่บ่าเนี่ยระยะเวลาก็เพียงแค่ เศษเสี้ยวของวินาที แต่มาลาอิกะฮ์เนี่ย ที่แบกบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เนี่ย มีติ่งหูกับบ่าที่มีระยะการเดินทางที่ยาวไกลมากใช้เวลานานมากกว่าจะไปถึง700 ปีอัลลอฮฺอักบัร นี่คือความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สร้างมาลาอิกะฮ์ แล้วมาลาอิกะฮ์จะมี หูอย่างไร มาลาอิกะฮ์จะมีบ่าอย่างไร แล้วมาลาอิกะฮ์จะแบกท่าไหน แล้วมาลาอิกะฮ์จะ ไม่ต้องถาม ไม่ต้องคิดไม่ต้องมโนภาพ แต่ให้กลับไปที่เรานั้นศรัทธาว่ามาลาอิกะฮ์นั้นมีหูเราศรัทธาว่ามาลาอิกะฮ์นั้นมีบ่าเราศรัทธาถึงความ ยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สามารถที่จะสร้างมาลาอิกะฮ์ในรูปแบบ ที่พระองค์ทรงสร้างตามที่พระองค์ทรงประสงค์เราเชื่อมั่นเรายึดมั่นเราศรัทธาแค่นั้นจบ จบ ไม่ต้องไปคิดต่อเพราะถ้าเราไปคิดต่อเฮ้ยมาลาอิกะฮ์หู ติ่งหูขนาดนี้แล้วก็บ่าขนาดนี้เดินทางตั้ง700ปีกว่าจะถึงแล้วหูมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนมันจะสวยงามแบบไหนอ่ะ แล้วมันจะสมส่วนไหมมัน จะใหญ่เกินไปไหม ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดต่อ เพราะถ้าคิดต่อเท่ากับเราคิดในสิ่งที่เราไม่รู้คิดในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นคิดในสิ่งที่กุรอานไม่ได้บอกคิดในสิ่งที่หะดีษไม่ได้บอกเอาไว้คุณลักษณะที่หะดีษบทนี้บอกไว้แค่ไหนอีหม่านแค่นั้น อีหม่านแค่นั้น มาลาอิกะฮ์มีหู มาลาอิกะฮ์มีบ่า มาลาอิกะฮ์ทำหน้าที่แบกบัลลังก์ของพระองค์เอาไว้จบ แค่นั้นจบ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องอีหม่าน สิ่งที่เราจะต้องศรัทธาการสงสัยการเคลือบแคลงไม่ใช่การอีหม่าน ถ้าไปสงสัยไปเคลือบแคลงว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรไม่ใช่การอีหม่าน การอีหม่านคือจะต้องอีหม่านว่า มาลาอิกะฮ์ ทำหน้าที่ เป็นทูตของอัลลอฮ์ รับใช้คำสั่งของอัลลอฮ์เป็นทหารของอัลลอฮ์ อีหม่านแค่นั้นจบ และคุณลักษณะของมาลาอิกะฮ์อีกประการหนึ่ง มาลาอิกะฮ์ถูกสร้างมาจากรัศมี ถูกสร้างมาจากรัศมี ในหะดีษ จากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คุลิกอติลมาลาอิกะตุ มินนูริน มาลาอิกะฮ์นั้นถูกสร้างมาจากรัศมี วะอันนะละฮุมอัจนิฮะตัน และ มาลาอิกะฮ์นั้นมีปีก มีปีก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่า ยาอิลิลมะลาอิกะติรุซุลัน อูลีอัจนิฮะตินมัสนาวะซุลาซะวะรุบะ ยะซีดุฟี อัลคอลกิมายะชะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้อยู่ในซูเราะห์อัลฟาติรนะครับในซูเราะห์ อายะห์แรกเลยนะครับพี่น้องไปเปิดดูได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมลาอิกะห์ สร้างมลาอิกะห์ สร้างมาเพื่อที่จะให้มลาอิกะห์ทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารนะ ทำหน้าที่ในการนำ คำสั่ง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานำกิตาบนำคัมภีร์ไปให้กับบรรดารอซูล ไปเผยแพร่ มลาอิกะห์ ถูกสร้างโดยมีปีก2 ปีก3 ปีกหรือ4 ปีกแล้วแต่พระองค์จะประสงค์2 ปีก3 ปีก4 ปีกแล้วแต่พระองค์ จะประสงค์นั่นคือการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายะซีดูฟิลคอล อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์แบบไหนจะเพิ่มให้มากขึ้นหรือว่าจะลดให้มันน้อยลง แล้วแต่พระองค์ มายะชะ ขึ้นอยู่กับพระองค์เลย นี่คือคุณลักษณะของมลาอิกะห์ที่ถูกตรัสไว้ใน กุรอาน ในคัมภีร์ของ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น เราจะไม่วาดรูปมลาอิกะห์ มลาอิกะห์มีปีกแบบไหนอย่างไร คิดแล้วก็วาดรูปออกมาเลยออกมาเป็นรูปเลย จนกระทั่งรูปนั้นเนี่ยได้ถูกเผยแพร่มันออกไป ว่ามาลาอิกะห์มีรูปร่างลักษณะแบบนี้ ทำให้ผู้คนเนี่ยเชื่อ แล้วยิ่งร้ายไปกว่านั้นทำให้ผู้คนเนี่ยไปทำอิบาดะห์ต่อรูปของมาลาอิกะห์ชิริก เป็นชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามในการที่จะสร้างรูปแล้วทำให้คนเนี่ยเข้ามาเคารพภักดีนี่แหละต้นเหตุของมัน เพราะเขามโนขึ้นมาคิดขึ้นมาในสิ่งที่เขาไม่รู้ การอีหม่านต่อมลาอิกะห์อีหม่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกแบบไหนอีหม่านแบบนั้นเชื่อแบบนั้นนี่คือคุณลักษณะที่สองที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้าง มลาอิกะห์ขึ้นมานะครับใน รูปลักษณ์ที่พระองค์จะประสงค์แบบไหนอย่างไรขึ้นอยู่กับความประสงค์ของพระองค์วันนี้บทเรียนอันทรงคุณค่าเวลาหมดลงแล้วครับ อินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปก็จะได้มาอธิบายกับพี่น้องอีกว่าเราจะสังเกตได้อย่างไรว่ามาลาอิกะห์เนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่ แล้ว เราจะอีหม่านแบบไหนต่อจำนวนของมลาอิกะฮ์ ในครั้งต่อไปบทเรียนอันทรงคุณค่าอัดดุรุซุลมุฮิมมะห์ก็จะกลับมาพบกับพี่น้องและนำเรื่องราวสาระเกี่ยวกับการอีหม่านต่อบรรดามลาอิกะฮ์มานำเสนอให้กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
يَا أَيُّهَا النَّاسُ اعْبُدُوا رَبَّكُمُ الَّذِي خَلَقَكُمْ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ.